หมอปลายทักแรงดวงวิญญาณแตงโมเฮียนทวงความยุติธรรมเล่าวินาทีที่เจอดีจนกระจกประตูบ้านแตกทั้งบานยังคงเป็นประเด็นที่สังคมจับตาสำหรับคดีของดาราสาวแตงโมนิดาและยังคงเป็นที่แคลงใจของสังคมพร้อมรอาการพิสูจน์จากกระบวนการยุติธรรมต่อไปล่าสุดหมอปลายพรยกระซิบมาทำในดวงเมืองปี2568และได้พูดถึงประเด็นดังกล่าวในรายการคนดังนั่งเคลียร์ทางช่อง8ดในเคลียร์เอสกรุ๊ปว่าดวงวิญ,ญญาณยังคงแข็งเฮียนรอทวงความยุติธรรม ยังไม่ได้ไปในที่ที่ควรไปอย่าหาว่าดิฉันงมงายเลยนะคะมันปิดคดีไปแล้วมันจบลงไปแล้วทำมาอยู่ๆมันผุดขึ้นมาเหมือนดวงวิญญาณไม่ยอมไปผุดไปเกิดเขาถึงกลับมาเรียกร้องความยุติธรรมหรืออะไร คือปลายก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะแต่ว่าสิ่งที่รู้สึกมาตลอดตั้งแต่ตอนแรกที่เกิดเหตุเลยอะพี่แตงโมไม่ยอมแล้วก็เป็นดวงวิญญาณที่ค่อนข้างเฮี้ยนพอสมควรแล้วถ้าพูดกันตรงๆก็คือยังไม่ได้ไปในที่ที่ควรไปเพราะฉะนั้นถ้าถามเรื่องของอิทธิพลของดวงวิญญาณที่ยังต้องการเคลียร์ตัวเองอยู่อะค่ะก็ถือว่ามีอิทธิพลและพอสมควรยังไม่แฮปปี้ยังไม่พร้อมที่จะไปเกิดเพราะฉะนั้นดิฉันถามหน่อยค่ะเธอมาทวงความยุติธรรมหรอคะจริงๆความยุติธรรมดวงวิญ,ญญาณพี่เขาก็ทวงตั้งแต่แรกแล้ว อากาที่หนูบอกว่าจริงๆควรจะจับได้ตั้งนานแล้วเพียงแต่ว่ามันเกิดเหตุอะไรสักอย่างหรือเปล่าที่มันทําให้ขยับไปขยับมาแล้วก็เลื่อนออกไปเรื่อยๆซึ่งจริงๆมันควรจะเสร็จมานานแล้วในะเรื่องนี้เอาใบบัวมาปิดช้างประมาณนั้นหมอปลายก็อาจจะมีการสื่อสารกับท่านยมเคยถามท่านไหมคะว่าน้องแตงโมเสียชีวิตเพราะอะไร เอาแบบที่มีครั้งหนึ่งที่เคยมีคนมาสัมภาษณ์ในเรื่องของพี่แตงโมรประตูที่บ้านปลายอาคาักระแทกกระจกแตกทั้งบานเลยแล้วปลายก็เห็นเป็นภาพดวงวิญญาณซึ่งปลายจริงๆไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวปลายก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้น พี่เขาก็บอกมาพอสมควรซึ่งเจ้าตัวเองเขาก็ยังไม่รู้เรื่องเลยว่าเขาโดนอะไรบ้างเขาเรียกว่าไม่รู้ตัวอาคาสิ่งที่เกิดขึ้นนิทานที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจากสิ่งที่ไม่ได้เตรียมกันก่อนไม่ได้รู้ล่วงหน้าเหมือนอาจารย์นัดหนูไปทานข้าวแล้วอาจารย์ก็พาหนูไปเที่ยวเที่ยวที่ไหนก็ไม่รู้ไม่ทันตั้งตัวอยู่ดีๆไปเจอสภาพแวดล้อมที่เราไม่แฮปปี้เจอโรงงานร้างให้หนูไปจับผีดอยไม่มีอุปกรณ์หนูก็ป้องกันตัวไม่ได้อะไรแบบนี้อันนี้จากที่เคยสื่อเมื่อตอนโน้นนะคะถ้าถามแบบชาวบ้านเชื่อไหมคะว่่าน้องแตงโมไปฉี ไม่เชื่ออาคาเขาใส่เป็นกึ่งบอดี้สูตรมันถอดยากมากนะคะมันพูดมาด้วยเหตุผลทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความเป็นผู้หญิงคือหนูมองว่ามันไม่ใช่เหตุผลทั้งปวงไม่ใช่เลยแล้วเธอคิดว่าถ้าไม่ได้เสียชีวิตด้วยเหตุผลนี้เธอคิดว่าอะไรเรารู้กันสองคนเงียบเียบอย่าเอ็ดไปหลังจากสิ้นเสียงในคำถามนี้หมอปลายพรายกระซิบก็ได้สื่อสารออกมาด้วยท่าทางแทนคำพูดที่ดูแล้วตีความไม่ยากและค่อนข้างที่จะน่าตกใจแฟนแฟนต้องลองเข้าดูย้อนหลังว่าหมอปลายพยายามที่จะสื่อสารอะไร งานนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารยานรับชมสุดท้ายแล้วรอผลพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์เป็นดีที่สุด